สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาอัปเดต กราฟบิตคอยน์และก็ชิบะอินุนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามและคอมเมนต์นะครับ ก็คลิปนี้เป็นก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ผมไม่ได้เป็นผู้ชี้นำและในการลงทุนนะครับ ผมไม่ได้ว่าจะให้คุณซื้อตามหรือลงทุนตามผมนะครับ เพราะผมทำกราฟมาคาดการณ์ว่ามันจะเป็นอะไรบ้างในแต่ละวัน แต่ผมลงทุนรายปีนะครับ ผม เข้าลงทุนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ดังนั้นแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่หวังดีนะครับ ผมยังกำไรอยู่นะครับ ผมแต่คนอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่ตามผมหลักมากกว่าหนึ่งเดือนก็จะกำไรแน่นอนนะครับ แต่คนไหนที่มาบอกว่าขาดทุนเพราะผมเนี่ยนั้นก็ต้องตัดสินใจเองนะครับ เพราะว่าคุณโตแล้วคุณมาฟังคำพูดผมเนี่ย ผมให้เอาแนวคิดไปปรับใช้ ไม่ใช่ว่าใจคุณซื้อราคาไหนที่ตามผมนะครับ ดังนั้นแล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มาดูกราฟของ Bitcoin ก่อนเลยนะครับผมนะครับคลิปนี้ที่ทำทุกคลิปนะครับ ก็เป็นมุมมองส่วนตัวล้วนๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาบอกผมนะครับว่ายังไงบ้างว่าต้องอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลงทุนแค่หลักอ่าสองสามร้อยบาทนะครับนะครับ ก็ขอย้ำด้วยนะครับ แล้วผมก็คิดเองได้นะครับ ว่าผมลงทุน แบบไหนนะครับ ไม่งอแงนะครับ ผมเพราะว่า หลายคนเนี่ยรู้สึกว่ามันมันจะไม่ผ่านนะครับ ผมประมาณนี้นะครับถ้าสู้ไม่ได้ตลาดนี้ก็ออกจากไปตลาดไปเลยนะครับผมนะครับเหรียญไหนเหรียญอะไรก็ไม่สนใจนะครับ จะเข้าเหรียญคงเหรียญเกมก็จ้างมันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปชิบะมันก็มีเกมสุดท้ายแล้วมันก็ไปเหรียญไหนที่เป็นกระแสมันก็จะตกได้เหมือนกันนะครับ ก็แค่บอกไว้นะครับ ผมก็ โลกการลงทุนนี้ผมลงทุนมามากกว่า สิบ ปี สิบห้า ปีแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตลาดคริปโตนะครับ ดังนั้นแล้วผมก็ ก็พอตัวนะครับ ก็บอกตรงๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่หวังดีนะครับ ผมโอเคครับ เราลงทุนเราซื้อก่อนที่คนอื่นจะซื้อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกราฟด้วยกันนะครับ ผมว่าเราซื้อที่ราคาไหนนะครับผม ตอนนี้มาดูกราฟของ Bitcoin ก่อนนะครับ ที่ผมบอกว่า จะต้องลงมาที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน หรือ หรือ ห้าหมื่น นะครับ ถ้าลงมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับ แต่ผมไม่ได้ลงทุนกับ Bitcoin นะครับ ผมก็เอาเป็นว่าพี่ใหญ่ดูตลาดนะครับ ผมดูแค่แค่ดูตลาดนะครับ ทำไมผมบอกว่าต้องลงนะครับ ก็โซนนี้นะครับที่ผมเคยพูดไว้นะครับ ผมก็พูดไปตลอดนะครับ พูดขึ้นขึ้นลงลงอ่ะก็เป็นธรรมดา บางวันผมมองภาพขึ้นทั้งปีนะครับ วันนี้ผมมองขึ้นทั้งวัน แต่อีกสามชั่วโมงมันต้องลงนะครับ นี่คือการเทรด เรามันไม่ตายตัวนะครับ ไม่ใช่มายึดติดอะไรบ้างขึ้นอะไรลงบ้างลงอ่ะ นั่นคือคุณไม่รู้เรื่องนะครับ คุณไม่เข้าใจว่าคืออะไรนะครับ โอเค อ่า step ที่หนึ่งนะครับ step ที่หนึ่งนะครับ แท่งนี้ แท่งนี้ อ่า ตรงนี้ หนึ่ง สองพันเก้า สองพันแปด นะครับ step ที่สองนะครับ step ที่สอง ตรงนี้นะครับ สามพันเก้าร้อย นะครับตรงนี้ สามพันเก้าร้อย ขึ้นไป จุดที่สาม ถ้าลงลึกถึงระดับยี่สิบนะครับเจอแน่ครับผม สี่หมื่นเก้าพัน ตรงนี้ สามหมื่นเก้าพัน นะครับเจอแน่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นแปดพัน เอาเป็นว่าช่วงระหว่างอยู่ ห้าหมื่น ถึง สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยลงแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเขาลงมาถึงดินแต่ปัญหาคือตรงนี้มันจะถึงแล้วนะครับ แต่ยังอยู่แถวๆ ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นสามพัน นะครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันและจะตวัดขึ้นไปแล้วก็จะขึ้นลากยาวไปอีก เดือนสองเดือนนะครับเพื่อนๆ จนกว่าครับ week overbought อีกนะครับสมมติว่าขึ้นแบบนี้นะครับอ่าผมคิดให้คุณให้คุณรู้ล่วงหน้าเลยนะครับแบบนี้ ถ้าเกิดมันยกแล้วนะครับถ้าเกิดยกที่ห้าห้าหมื่นสี่พันนะขึ้นไปต้องไปเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเสร็จแปดหมื่นดอลลาร์ เส้น stochastic อยู่ overbought อยู่แบบเนี้ยอะไรต่อไปก็จะย่อนี้อีก ย่อมันจะผมว่าถึงยี่สิบอีกถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรขึ้นอีกก็จะขึ้นไปหนึ่งแสนดอลลาร์อ่าแล้วตอนนี้ก็จะลงมาอีกนะครับแต่ลงมาไม่ถึงห้าหมื่นสี่อาจจะลงมาแค่ หกหมื่นเก้าพันนะครับเพราะตอนนี้มันขึ้นไปสุดสูงสุดหกหมื่นเก้าพันนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมคิดว่าจะต้องเป็นลักษณะลักษณะแบบนี้แน่นอนนะครับผมโอเค ส่วน time frame ของ day นะครับ time frame ของ day เพื่อนเพื่อนคนไหนที่ติดตามใน TikTok นะครับให้มาติดตามใน YouTube ได้นะครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอ่ะ เผื่อว่ามีเหรียญที่คุณสนใจและไปตรงกับที่คุณกำลังศึกษาอยู่นะครับแต่ผมดู ผมดูสายกราฟนะครับพื้นฐานผมเข้า แล้วผมไม่จำเป็นต้องหาพื้นฐานอีกแล้วเพราะคนไหนที่มัวแต่รอว่าทำอย่างนู้นอย่างนี้ใช่เหรียญอย่างนี้ดีแล้วนั่นแหละคุณก็ต้องมาเข้ารับดอยที่ผมค่อนข้างที่จะ ซีเรียสค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเออตอนที่ แปดพันแปดร้อย หรือ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน นั่นแหละคุณเข้าเพราะว่ามันจะเข้าคาเค้นนะครับหรือว่าเข้าที่จะเข้าโรบินฮูดนะครับเพราะคนส่วนมากคิดแบบนั้นคุณก็ต้องโดนนะครับไม่แน่พวกผมอาจจะขายใส่หัวคุณก็ได้นะครับพูดตรงๆนะเพราะว่าเพราะว่าคุณรอแต่ข่าวรอเออมันทำอะไรดีข่าวข่าวข่าวรอแต่ข่าววันทั้งปีทั้งชาติรอแต่ข่าวนะครับโดยที่ไม่คาดการณ์ว่าจะลงทุนก่อนนะครับรอให้มันชัดเจนแล้วนะครับประมาณนั้นแหละรอให้โควิดหายแล้วแล้วถึงจะลงทุนนะครับอ่าแล้วมันก็ได้กินได้ไงครับผมลงทุนในหุ้นโรงแรมรอให้โควิดมารอให้ฝรั่งเข้าโรงแรมแล้วราคาหุ้นจากหนึ่งบาทก็ไปสิบบาทนะครับประมาณนั้นนะครับ เราต้องลงทุนก่อนคาดการณ์ก่อนว่า สามสี่ ปีแล้วเขาพยายามจะบอกว่าเปิดประเทศ เครื่องบินจะบินแล้วอ่าจะบินจะบินแล้วเนี่ยหุ้นจากตัวสองบาทอาจจะขึ้นไปสามบาทเราอาจจะได้เราจะเข้าสามบาทแล้วนะครับอ่าพอเราเข้าสามบาทเสร็จปั๊บเนี่ยสุดท้าย อ่าคนที่ไม่รู้เรื่องอ๋อต้องรอให้ฝรั่งมานอนในห้องแล้วนั่นแหละราคาเจ็ดบาทแปดบาทคุณก็เข้าผมก็ขายให้คุณนะครับประมาณนี้แล้วโบรกก็จะชี้ว่าไปสิบบาทอ่าตอนนั้นอยู่เจ็ดบาทแปดบาทโบรกว่าเออฝรั่งโรงแรมน่าจะเติบโตนะต้องไปสิบเอ็ดสิบสองสุดท้ายโบรกเขียนข่าวหลอกนะครับไม่มีธรรมาภิบาลสุดท้ายผมก็ขายพวกคุณพวกคุณก็ยังขายฝันอยู่นะครับเออไปถึงไปถึงโบรกโบรกน่าจะถือประมาณนั้นนะครับนี่ก็บอกให้คุณรู้ล่วงหน้าแล้วกัน โอเคนะครับสำหรับที่เขาย่อลงมาอยู่โซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ จุด low สุดนะครับของ week นี้นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย หกสิบหก ผมขอให้มันอยากให้มัน rebound ขึ้นนะครับเพื่อนๆนะอยากให้มัน rebound แต่มันไม่เกี่ยวกับบิตคอยน์นะครับผมเน้นชิบะตัวเดียวนะครับก็เดี๋ยวมารู้กันว่าชิบะมันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับก็ผมทำคลิปแบบนี้ทุกวันนะครับก็ท่านไหนที่บอกว่าลงทุนตามผมมาขาดทุนเนี่ยก็ตัดสินใจเองนะครับผมก็ไม่อยากตอบโต้อะไรใครมากมายเพราะผม ผมดูแลตัวเองได้แต่คนอื่นผมไม่รู้นะครับแต่ผมดูแลเฉพาะคนที่ เอฟ ซี ผมเท่านั้นและก็จริงจังนะครับคนไหนที่ไม่มีเสียดายชิบะที่ไม่ได้ราคาหลักที่เราเคยกำไรเป็นพันเปอร์เซ็นต์นะครับก็ก็ไม่เป็นไรนะครับคุณคุณเสียดายก็เสียดายไปนะครับคุณมีเหรียญของคุณก็เหรียญของคุณไปเหรียญของใครใครก็รักใครก็หวงนะครับก็แล้วแต่นะครับความฝันหรือความจริงความไม่จริงไม่เป็นไรเพราะเราลงทุนตั้งแต่ชิบะมันไม่มีอนาคตนะครับพอไม่มีอนาคตเนี่ยเราก็ไม่ได้กลัวอะไรนะครับเพราะเรายอมรับลงทุนที่เงินก้อนนั้นที่เราใส่ไปแล้วนะครับแต่เมื่อไหร่ที่คุณมั่นใจมากพอเราก็กล้าที่จะตั๋วนะครับพอเรากล้าตั๋วเนี่ยราคาจะขึ้นจะลงเนี่ยเราไม่ไม่อาจจะไม่ต้องสนใจนะครับสนใจนั่นแหละแต่ว่าช่วงสั้นๆเนี่ยเราจะต้องตั๋วนะครับตอนที่มันขึ้นไปแปดพันเจ็ดพันยังมีคนเข้าเยอะแยะมากมายผมก็เข้านะเพราะผมไม่รู้ว่าราคาสูงราคาต่ำเพราะผมซื้ออนาคตนะครับ นะครับผมซื้ออนาคตนะครับถ้าคุณรอว่าชิบะตำเข้าตลาดคือชิบะเข้ากระดานใหญ่หรือเป็นแค่ส่วน เป็นปัจจัยเล็กๆนะครับแต่หมายความว่าเป็นปัจจัยใหญ่สำหรับบางกระดานสมมติเข้าโรบินฮูดกระดานใหญ่ๆแต่กระดานเล็กๆเนี่ยที่แต่ละประเทศเนี่ยเหมือนจะมาเข้าโบรกไทยเนี่ยมันคงไม่ได้วิ่งกระตาแตกนะครับผมมันวิ่งแค่นิดหน่อยมันก็ไม่เกี่ยวก็วิ่งเฉพาะที่ คนเราน่ะตื่นตื่นตื่นตัวเองจะเข้าไปซื้อประมาณนั้นแหละมันไม่จำเป็นต้องวิ่งเยอะนะครับแต่โอเคถ้าบอกว่าธุรกิจนี้มันใช่แล้วมันเกิดขึ้นแน่นอนเนี่ยอันราคาจะไปอย่างมหาศาลนะครับที่บาทจะไปตัวบาทตัวหนึ่งกระตังมันไม่ใช่ปัญหาครับเพราะหนึ่งกระตังก็เป็นหลักร้อยล้านแล้วครับกำไรประมาณแบบนี้ก็ดีกว่านะครับก็พูดตรงๆนะครับโอเค ตอนนี้นะครับก็ เอส หนึ่ง นะครับ เอส หนึ่ง สามารถต้องมายืนอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะสามารถ rebound ขึ้นกลับมาได้นะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เอส หนึ่ง จะต้องขึ้นเลยเส้นเหนือนี้นะครับเส้นสีเหลืองตรงนี้จะไปตัดเส้นตรงนี้ก็คือ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ต้องยืนมานะครับแต่ถ้ายืนมาไม่ได้เนี่ยจะลงต่ออีกนะครับจะลงพรวดต่ออีกนะครับ จะลงพรวดต่ออีกครับนี่คือโซนแนวรับนะครับโซนแนวรับแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับโซนแนวรับแนวต้านอยู่โซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับนะครับแนวต้านอยู่โซนที่โซนโซนนี้นะครับ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับคลิปนี้ก็ตอนนี้ตีห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับก็ตามมาฝากเฉพาะเพื่อนๆเท่านั้นนะครับคนไหนที่เว็บช่อง YouTube ผ่านมาผ่านไปถ้าเกิดถูกใจก็กดติดตามนะครับเพราะว่าถ้าไม่ถูกใจก็ไปที่อื่นได้เลยนะครับเพราะว่าเราเราลงทุนเพื่ออนาคตนะครับแล้วก็ผมไม่ได้จากหาข่าวมาอ่านให้คุณทุกฟังนะครับอ่านมาผ่านไปข่าวกระแสก็ไปตัวอื่นเพราะคุณกล่าวว่ากาล่าดีแซนดีสุดท้ายคุณก็โดนก่อนนะครับเมื่อวานวันซืนคุณโดนแล้วแต่โอเคพรุ่งนี้มันจะขึ้นไปตัวพันก็ได้ก็ไม่เป็นไรครับนั่นแหละ ก็ขอให้มันไปนะครับ แต่เราไม่ได้ว่าอะไรแค่ยกตัวอย่างสั้นๆนะครับ ผมก็ก็ให้คุณได้เห็นภาพนะครับถ้าคุณไม่รู้ลึกรู้จริงก็ไม่ต้อง ผมไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คุณฟังว่าชิบะมันรู้ลึกรู้จริงแค่ไหน เพราะผมรู้แค่ว่ามันดีแค่นั้นแหละ ผมบอกคำดี ผมไม่ต้องบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์คันนี้มีน็อตกี่ตัวนะครับผมนะครับ ผมรู้แค่ว่าให้มันไปถึงก็พอนะครับ แล้วก็ไปอย่างอย่างระมัดระวังนะครับผม ดังนั้นแล้วเราไม่ต้องทำเป็นเก่งว่าครั้งเราไม่ต้องเป็นต้องซ่อมรถเองได้นะครับ เราจะเอาเงินไปจ่ายให้เขาให้เขาซ่อมให้เราก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องไปพัฒนาจุดอ่อนนะครับ รู้แค่จุดแข็งทำเงินก็พอนะครับผมวิชาไหนก็เหมือนกันที่เรียนไม่จำเป็นต้องเก่งทุกวิชาเพื่อให้สอบเอาไว้ได้เพื่อสอบให้ผ่าน แต่ไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาให้มันทุกภาษาไม่จำเป็นครับ เอาภาษาที่คุณทำมากินแล้วหาเงิน ปัจจุบันนี้คุณจบมาคุณต้องหาเงินครับ ไม่จำเป็นต้องทำงานประจำครับทำยูทูบเบอร์อ่าทำงานแบบ อ่าแบบแบบแบบด้วยมือถือทำงานออนไลน์การพูดหรือหาความรู้หรือขายของ dropship ได้หมดครับได้หมดครับอยู่ที่เราเรียนรู้ แต่อ้างว่าไม่มีเวลาถ้าไม่มีเวลาก็ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรกินนะครับโอเค ก็มาดูตาม frame ของ เอ็ม สิบห้า นะครับ เอ็ม สิบห้า ก็คิดว่าถ้าสามารถ test ขึ้นไปที่แถวแถวโซนนี้ได้ก็จะเป็นเทรนด์ขึ้นกลับตัวแล้วครับห้า หก ห้า สี่ หกร้อยนะครับกลับตัวไม่กลับตัวแต่โซนนี้เราต้องเกาะแล้วนะครับ เราต้องเกาะแล้วสักไม้สองไม้นะครับ แล้วก็ กันไว้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเผื่อว่าลงมาที่ ห้าหมื่นสี่พัน จะได้ตั๋วประมาณนี้นะครับเออประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน จะได้ตั๋วเฉลี่ยนะครับผมโอเค เราไม่จำเป็นต้องให้ถูกครั้งแรกนะครับ อาจจะผิดพลาดสักสองสามครั้งนะครับ เราเคยเคยลงทุนมาผิดพลาดสักเก้าตัวนะครับ นะครับ แต่อาจจะเจอสักตัวที่บิ๊กบิ๊กจอดเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดังนั้นแล้วขอให้ทุกคนมาเจอเจอนะครับ เจอตัวนั้นนะครับผม โอเคครับบิตคอยก็เอากันว่าโซนแนวรับก่อนนะครับ แนวรับอยู่ประมาณ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสอง ณเวลานี้นะครับ ก็หวังว่าจะขึ้น test กลับไปที่โซนโซนตรงนี้นะครับผมโซนห้าหมื่นห้าหมื่นโซนหกหมื่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดลงแรงเนี่ยมันก็ขึ้นแรงได้นะครับขอขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เดี๋ยวผมไปดูชิบะอีกดีกว่านะครับ ก็เป็นแค่ภาพรวมตลาดนะครับ อ่าชิบะนะครับก็ได้ test ขึ้นมาที่ตอนนี้สามเก้าเจ็ดเก้านะครับ การลบของตลาดมันไม่ช่วยอะไรให้มัน ตกใจได้เลยนะครับ เพราะว่า ถอยมันลบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อวาน บิตคอยอยู่ราคานี้ มันก็อยู่ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย นั่นหมายความว่าเดี๋ยวมันจะมีแรง ถ้าเกิดเจ้านี้เป็นเขียวอะไรสักอย่างมันจะมีเมาอ่ะ ดีใจว่าขึ้นไปแล้ว สี่พันสองร้อย แล้วตัวนี้แดงแดงแดงสุดท้ายพวกเนี้ยขายคัดขาดทุนแล้วก็มาเข้ากับชิบะและจะดันราคาชิบะและจะลากต่ออีกเป็นสิบ ยี่สิบวันเป็นเดือนเป็นปีนะครับ แล้วก็คุณจะรู้ว่ามันไปมากกว่า แปดพันแปดร้อย มันเป็นยังไง ผมจะฝากไอ้คิด ถ้าผมคิดผิดพลาดก็ไม่เป็นไร แต่ผมก็ยังกำไรอยู่นะครับ แต่อยากให้บอกว่าผมจะเกิดความสะใจของผมแน่นอนนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบ ไม่ก็รู้เรื่องนะครับ ไม่ก็รู้เรื่องแล้วมาพูดไม่ดีนะครับ ผมไม่ชอบนะครับผม โอเค นี่คือ time frame ของ เอ็ม หนึ่ง นะครับ แต่เราอยากรู้ว่านะครับว่าสิ่งที่ผ่านมาเมื่อคืนนะพอดีเผลอหลับนะครับ ไม่ได้พักมา สามสี่ เดือนแล้วครับ เพราะว่าตั้งแต่ทำช่องมานะครับผมก็ติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ปกติแล้วผมลงทุนผมนอนให้หลับให้สบายก็ดีกว่านะครับ ไม่ต้องมามาทำอะไรมันมากมายนะครับ เพราะเทรดอยู่ปกติก็ ก็พอพอใช้ใช้ชีวิตได้แล้วนะครับ ไม่ต้องมาลำบากอะไรนะครับ สรุปนะครับ ชิบะนะครับ ลงมาที่จุดต่ำสุดนะครับ ห้าพันหกร้อย เราก็คาดไว้แล้วล่ะว่าจะมา ห้าพัน ห้าพัน แต่ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย แต่เราไม่ได้หมายความว่า สามพันห้าร้อย อ่า สามพันห้าร้อยหกสิบ ที่เราเห็นนะตอนนี้ อาจจะมาสัก สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ก็ได้ หรือมันอาจจะทิ่มมาแค่ สามพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ดึงลากยาวต่อจากนี้ไป หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งหมื่นสอง หนึ่งหมื่นหก อ่า ไป สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ศูนย์จะหายไปแต่ละตัวนะครับ ก็เป็นไปได้ เพราะเราคุณมองแค่ว่าที่บอกเป็นไปไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าคุณมองแค่ว่าเราจะคิดความคุณมันคิดแทนเราว่าเออมันจะไปแค่ภายในหนึ่งเดือนอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ครับ เรามองสองปีสามปีก็ได้ เราให้เวลามันนะครับ แต่ปัญหาคือเราดูกราฟทุกวัน ผมทำคลิปผมก็ต้องทำลักษณะแบบนี้ เพราะผมไม่รู้ ผมมีความรู้แค่นี้ แต่ไม่รู้ว่าเป็นความรู้หรือเปล่า แต่ผมมาพูดคุยกับเพื่อนๆของผม ถ้าคนไหนที่ไม่ได้ติ่งจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งจริงๆ ก็เพิ่งมาติดตามมาก็ต้องโดนนะครับ เพราะว่าผมผมปลายทางมันขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะการลงทุนของผมนะครับ ที่ผมเคยทำได้หลายๆตัวนะครับนะครับ ก็ผมใช้หลักการแบบนี้นะครับ ผมก็ลงทุนก่อนที่คนอื่นจะเห็นคุณค่านะครับ แต่เมื่อคุณมาเห็นคุณค่า ผมอาจจะขายให้คุณที่ราคาแพงกว่าแล้วก็ได้นะครับ นี่คือพูดให้คุณฟังนะครับผม สำหรับ กราฟ day นะครับกราฟ day ผมก็พูดไว้เสมอนะครับ ว่าวันนี้ไม่ใช่วันนี้นะครับ คือมันจะต้องยกเป็นสีเขียวให้ได้นะครับ ใต้สวยก็ต้องเป็นวันนี้นะครับ เพื่อนๆใต้ดีนะครับ ยกเป็นวันนี้นะครับเป็นแท่งเขียวอยู่โซนนี้ แล้วก็แท่งเจ็ดโมงเช้านะครับ เดี๋ยวเจ็ดโมงแต่แท่ง day เกิดขึ้นแท่งใหม่นะครับ จะเป็นลักษณะอาจจะขึ้นเป็นแบบนี้แล้วก็ได้แสกหน้าไปที่ ตะลุเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆ เป็นไปได้หมดนะครับ เพราะว่าเราลงทุนนี้เราก็ต้องโฟกัสตัวของเรานะครับ ตัวที่ไม่ได้ทำเงินให้เราเราก็ไม่ต้องไปโฟกัสมันนะครับผมนะครับ เดี๋ยวคุณก็จะสับสนสายไปสายมานะครับ เมื่อวานผมรู้นะครับผมนะครับ เห็นไหมสามเก้าเก้าสี่จะสี่พันแล้ว มันหมายความว่าอะไร เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นต้องแท่งสีเขียวนะครับ เพื่อนๆที่ตื่นมาก็ขอให้เพื่อนๆดีใจด้วยนะ เพื่อเผลอเผลอเจ็ดโมงอาจจะไปสี่พันสองแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้จะเป็นแท่งเดียแท่งเขียวแน่นอน ผมคิดว่าเป็นแบบนี้นะครับ แน่นอนของผมคือแน่นอนทุกวันอยู่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์น่ะหมายถึงว่าผมมั่นใจนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณมั่นใจตามผมนะครับผม เนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวจะเป็นสีเขียวนะครับ ตรงเนี้ยมันจะดึงขึ้นไปนะครับ เมื่อเกิดทะลุตรงนี้ได้นะเพื่อนๆนะ รับรองนะครับ รับรองไส้แตกแน่นะครับ ตรงเนี้ยมันขึ้นจนคุณถ้าคุณจอดอะคุณปอดแตกแน่นอนครับ ถ้าคุณไม่ตั้ง stop ไว้ สี่พันสองนะครับ สี่พันสองเคยทำจุดสูงสุดอยู่อ่าตรงนี้นะครับ ประมาณสัก สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็หวังว่าจะให้ขึ้นกลับไปได้ แต่ตาม frame week นะครับ มันต้องเขียวแน่นอนนะครับ week นี้สิ้นเดือนจะต้องปิด gap ให้เป็นสีเขียวนะครับ จะต้องปิด gap ให้เป็นสีเขียว หรือไม่ก็ดูตรงนี้ไม่ดีนะตาดูดีๆนะครับ ดูตรงนี้ดีๆนะตาดูดีๆนะครับ โซนที่เราได้เออลืมบอกไปนะครับนี่คือโซนของเรานะครับนี่คือโซนของพวกเรานะครับ โซนของพวกเรานะครับตรงนี้ขึ้นไปซื้อทุกราคาเราไม่สนใจต้นทุนอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้หรือว่าขาดทุนแล้วก็ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถ้าลงมาก็ซื้ออีกนี่คือการลงทุนของเราวางแผนแล้วต่อไปเราก็จะหยุดหยุดแก้ หยุดหยุดซื้อแค่ศูนย์สี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่หยุดซื้อแล้วถอยไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเราก็ซื้อแต่ต่อไปเราจะหยุดซื้อได้เพราะว่าต่อไปมันจะหายไปเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับอาจใช้เวลาคุณไม่ต้องไปคิดแต่นะครับ Market Cap ต้องเท่านั้นนี้นะครับดึง Market Cap เท่าไหร่ผมไม่ว่า Bitcoin มันก็จะโตนะครับแต่ปัญหาก็คือวันนี้มันหรือปีนี้มันเผาเหรียญเท่านี้แล้วอีกสองปีหน้ามันเผาเหรียญเป็นสิบเท่าอ่ะมันก็ลดแต่ไม่เหรียญไปได้นะครับนี่คือเราต้องคิดแบบนั้นแต่ไม่ใช่เออเป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ไปไปที่อื่นเลยนะครับประมาณนี้วีคนี้นะครับมันจะต้องเป็นสีเขียวนะครับขอย้ำจะต้องเป็นสีเขียวหรือว่าเป็นบวกเล็กๆนะครับหรือว่าเป็นบวกแบบนี้นะเป็นบวกแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วมันจะขึ้นจนตายเลยนะครับประมาณนี้นะครับแน่นอนนะครับผมวีคนี้เราดูนะครับวันอาทิตย์นี้มาดูกันว่าจะปิดสีเขียวแบบเต็มแบบเต็มแท่งแบบนี้ได้หรือเปล่าแบบแบบนี้ได้หรือเปล่าหรือว่าจะทำแบบไส้บวกแบบนี้ถ้าไส้บวกนี้คือวีคใหม่ก็จะเป็นแน่นอนมันจะไม่ลงแล้วครับเพราะว่าเรียกว่าจุดกลับตัวนะครับผม โอเคมาดู time frame ของ day นะครับ time frame ของ day ก็ week นี้นะครับวันนี้ก็ผมคิดว่าจะต้องเป็นสีเขียวให้ได้นะครับสีเขียวให้ได้ที่ราคาเท่าไหร่นะครับต้องดึงขึ้นเป็นทำไส้เป็นแบบนี้ ต้องปิด สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อยห้าสิบ ให้ได้นะครับ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ให้ได้นะครับเพื่อนๆส่วน เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ก็กลับตัวแล้วเรียบร้อยนะครับชัดเจนมากครับผมไม่มีปัญหานะครับก็คิดว่าเช้านี้จะตื่นมาสดใสนะครับ นะครับ นะครับตามจุดกลับตัวตรงนี้นะครับสองเบิ้ลนะครับก็เดี๋ยวจะพุ่งขึ้นไปนะครับผม เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ก็ตรงนี้ สี่พันเจ็ดร้อย จากเมื่อวานก่อนนะครับ อ่าก็จะผ่านแนวต้านตรงนี้ สี่พันสองร้อย ได้ก็จะบินยาวแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็กลับตัวเรียบร้อยนะครับหวังว่าไอ้เป็นอย่างนั้นนะครับถ้าไม่เป็นอย่างนั้นถ้าลงมาสาม สามพันกว่าๆเราก็เก็บอีกนะครับแต่เราคิดว่ามันจะไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับระวังนะระวังไปตื่นมาเป็น สี่พันเจ็ดร้อย นะครับตอนนี้ ห้าโมงยี่สิบแล้วนะครับก็ อาจจะไม่ต้องเร่งรีบมากเพราะเพื่อนๆยังไม่ได้ตื่นนะครับผมโอเค เราทำคลิปมาจริงใจขนาดนี้แล้วยังยังมาว่ายังไม่ด่าอีกนะครับมันไม่โอเคนะครับผม นะครับผมค่อนข้างแคร์มากขอบคุณครับสำหรับเก้าสิบเก้าคอมเมนต์ที่รู้สึกดีแต่มันมีหนึ่งเมนต์ที่มีมารผจญอ่ะก็ผมผมก็ชอบนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ง้อใครอยู่แล้วนะผมทำคลิปผมเทรดเองผมกำไรเองได้ครับเทรดเสียผมก็เทรดเสียทีนี้ผมบางครั้งตัวปอดเราเสียหายอยู่แล้วมางอแงแบบนี้มันไม่ได้นะครับนะครับต้องใช้สมาธินะครับผม มีคนบอกว่าขาดทุนเพราะผมด้วยนะครับตั้งแต่ลงทุนมาแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรผมว่าเป็นไปไม่ได้นะผมไม่โอเคนะครับต้องมาพูดแบบนี้เพราะผมพูดเสมอว่าไม่ได้ต้องลงทุนตามผมคุณชอบที่เหรียญอะไรดีสามนาทีแล้วสุดท้ายไปซื้อวอกแวกไปวอกแวกมาสุดท้ายแล้ว แก้พอร์ตไม่ได้นะครับ ประมาณนี้แหละครับ สุดท้ายเขาก็หายแล้วก็ไปทำก็ไปทำคลิปอื่นอีก เดี๋ยวต่อไปชิบะขึ้นอีก ก็ข่าวมาทุกวันชิบะโอ้ชิบะดังนู้นอย่างนี้ รักนักรักหนา แล้วคุณมาดูกันว่าจริงไหมแค่นั้นแหละครับ โอเคนะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นไป test สี่พันสองร้อย ได้นะครับ ถ้า test สี่พันสองร้อย ได้ก็ทะลุได้นะครับผมเขาลุ้นกันต่อครับหวังว่าไปได้นะครับ ถ้ามันลงมาลงมานานแล้ว แต่มันลงมาตั้งเดือนแล้วครับเพื่อนๆ ลงมาเดือนมันจะขึ้นสองวันก็ได้นะครับ โอเค เอ็ม สิบห้า นะครับ ก็กลับตัวหมดแล้วนะครับ นี่นี่คือตามแท่งลักษณะกลับตัวนะครับ แบบนี้กลับตัวแรงนะ ผมคิดว่านะ แบบนี้ แบบนี้ผมคิดว่าจะต้องกลับตัวแรงนะครับ แท่งแท่งแบบนี้นะครับ เพื่อนๆไม่รู้ว่าแท่งอะไรก็แล้วแต่เพื่อนนะครับ แต่ผมคิดว่ามันจะขึ้นนะครับ มาดู M เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม ห้า ไปต่อครับเพื่อน เดี๋ยวเจอกันนะครับ เห็นไหม สี่พันเจ็ดร้อย เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นมา test ตรงเนี้ย สี่พันเจ็ดสิบสี่ นะครับ โอเครถเจ้านี้ถ้าเกิดผ่าน สี่พันสองร้อย ไปได้ก็จะสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ คลิปนี้ผมมาทำให้ฝากเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามผมจริงๆเท่านั้นนะครับเอาคนที่จริงใจเท่านั้นนะครับ คนที่ผ่านมาผ่านไปเนี่ยผมไม่สนใจนะครับ ถ้าเกิดคุณเบรกแล้วหยุด กดติดตามไว้นะครับ คุณก็จะได้ เหรียญที่คุณสนใจนะครับ เพราะผมทำตัวนี้ผมรู้ตัวนี้นะครับ ผมเข้าใจในธุรกิจของมันนะครับ แต่ผมไม่สามารถอธิบายให้คุณได้ทุกอย่างนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้มาขายของให้คุณนะครับ ผมลงทุนของผมเองได้ คุณมาต่อให้คุณซื้อสักพันคนในในบ้านเรานะครับ มันไม่ทำให้ราคากระเตื้องขึ้นได้ครับ นี่มันเป็นของโลกนะครับ มันเป็นของตลาดโลกนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ โอเคก็เทรนนะครับ เตาบัตรเตาบัตรบ้างก็ธรรมดานะครับ ขอนั้นนั้นเป็นจุดต่ำสุด โลใหม่โลใหม่ต่ำสุด ยก R ยก R ยกโลยก R โลโล เป็นลักษณะแบบนี้ นะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องกลับเทรนนะครับ แต่ไอ้ใดก็ยกแล้วนะครับ เพราะกราฟยกขึ้นนะครับ โอ้บอสนะครับ ซื้อมาขายมากเกินไป นะครับ แล้วก็จะมีแรง buy เข้ามานะครับผม โอเค สามพันเก้าร้อย ก็โอเคนะครับ เมื่อคืนขึ้นไป test สี่พัน แล้วนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับผม ช่วงนี้ต้องประคองพอร์ตดีๆนะครับเพื่อนๆ แล้วเวลาเวลานี้ก็มีประสบการณ์จะโกจะซื้อจะทงจะขายตรงไหนก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ โอเคครับนี่หมดโลนะครับ ลง volume ตลาดนะครับเพื่อนๆ อันดับหนึ่ง บี ซี นะครับ อันดับสองกาล่าก็ร้อนแรงมากสุดยอดมากครับผมยินดีกับทุกคนด้วยนะครับที่กำไรนะ คนขาดทุนผมก็ยินดีด้วยนะครับ เพราะคุณขาดทุนวันนี้คุณจะกำไรข้างหน้า แต่ถ้าเกิดคุณกำไรวันสองวันเล่นแล้วกำไรเลย คุณจะฮึกเหิมมั่นใจสุดท้ายคุณหมดตัวได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม บี ที ซี อี ที เอส Gala Sand บี ยู เอส ดี บี เอ็น บี Mana Shiba บี ที ซี นะครับ แต่ถ้าอื่นตัวอื่นโผล่แวบๆไปมา ถ้าเราไม่รู้อะว่าคือตัวอะไรที่เพิ่งมาวันเดียวแบบเนี้ย นี่ก็เรียก volume เข้าแล้วเราต้องรีบศึกษาทันทีนะครับ แล้วมันจะวิ่งแบบกาล่าแบบแซนนะครับผมประมาณนี้ นะครับ อืมงดนะครับ ก็ร้อนแรงนะครับ อันดับหนึ่งก็ ร้อนแรงของ บี เอ็น บี นะครับ ก็จะเป็นอันดับหนึ่ง บี เอ็น บี ตลอดการกาล่าดาดาราเนีย บี ที ซี อี ที เอช ชิบะนะครับชิบะติด top สิบอยู่ตลอดนะครับนะครับ เดี๋ยวก่อนหน้านี้ชิบะจะขึ้นมาอยู่อันดับสองอันดับหนึ่งอันดับสามนะครับ แต่เดี๋ยว สักพักนะครับ ก็ไม่เกินสามวันนี้ครับเขาจะขึ้นมาอยู่เล่นอยู่อันดับนี้อีกสักเดือนสองเดือนนะครับ อันดับหนึ่ง สองนะครับ เป็นการคาดเดาของผมนะครับ โอเค น่าจะพอแล้วล่ะครับนะครับ หวังว่าคลิปนี้ขอให้ขึ้นกับประเทศมากกว่า สี่พัน นะครับผมแล้วก็อย่าให้มันลงเลยนะครับนะครับ เพราะว่าเป็นเทรนที่มันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ผมจะต้องเล่นอยู่ใน trend line แบบนี้นะครับ อืม ก็ขอทุกคนทุกโชคดีนะครับเดี๋ยวไงเก้าโมงสิบโมงก็มาตามคลิปกันใหม่ ถ้าไม่เป็นไปตามที่เราคาด คลิปนี้ก็หวังดีทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับผม สวัสดีครับ